จิตควรได้รับการฝึกฝนนะคะธรรมชาติจิตของเราทุกคนเนี่ยมีความประภัสสรอยู่แล้วจิตเดิมแท้ประภัสสรกิเลสจรมาทีหลัง ใด ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีทั้งปวงนะคะ เราสามารถที่จะ release resistance ของเราออกได้เลยเนาะไม่ได้หมายความว่างั้นเราก็นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไปเลย ไม่ต้องทำอะไร เพราะอยู่เฉยๆมันก็เป็นประภัสสรอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ เพราะไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ เด็กที่เกิดใหม่ก็ไม่ต้องฝึกอะไรเลยดิ เกิดมาก็คือเป็นจิตประภัสสรไปเลย เท่าที่เห็นผู้คนมามากมายอะเนาะแม้แต่คนที่จะมีอริยทรัพย์มาสูงมากมายแค่ไหนอะก็ต้องมีการนำมาปฏิบัติอะยังไงก็ต้องเอามาปฏิบัติ stay tuned ก็ยังต้องนำมาฝึกฝนกับตัวเอง เปิดรับปัญญาด้วย แล้วก็ได้อยู่ว่างๆกับตัวเองบ้างอะเหมือนการ stay tuned อยู่เข้าสู่สภาวะจิตที่เป็นธรรมชาติกับตัวเองด้วยทำสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันน่ะ มันยิ่งจะเร็วเพราะว่าในธรรมชาติของพลังงานอ่ะ มันคือโมเมนตัมที่มันหนายิ่งขึ้น ยิ่งสบาย ยิ่งง่าย ๆ สิ่งดีงามยิ่งเข้ามาเป็นธรรมชาติ ให้เรา ฝึกจิตของเราไปนะคะพอเวลาที่ทำได้อะมันจะเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติแล้วมันก็จะเป็นชีวิตที่ดีงามโดยธรรมชาติเนาะแล้วก็ดื่มด่ำต่อไปต่อไปต่อกับสิ่งดีงามที่มันมาเสิร์ฟเรารัวๆได้เลย มันคือผลจากการที่ทุกคนสร้างเหตุไว้ให้ตัวเองล้วนๆ ไม่มีใครสร้างแทนกันได้นะจ๊ะ เย้ ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ